สวัสดีครับ ผมนายธนาวุฒิธรรมนันท์นะครับ เป็นตัวแทนจาก กลุ่มการแนะแนวส่วนตัวและสังคมกลุ่มที่ 6 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด เรามีวิทยากรที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดมาเล่าให้ฟังนะครับ เชิญรับฟังได้ครับกับคุณโฟกซีโร่ครับ
อยู่ที่วัดท่าพระมันมาเจอในรูปแบบของการอยู่แบบชุมชนหลังประปาขึ้นชื่อว่าชุมชนพี่สภาพแวดล้อมคืออันนี้เราไม่ได้โทษมันเป็นสภาพแวดล้อมที่มันมีอะไรแต่สิ่งที่ไม่ดี
รอบข้างเรา
รอบข้างเราเดินไปโรงเรียนเนี่ยเราก็จะเจอพวกรุ่นพี่พวกอะไรที่เป็นแบบอย่างที่เราดันไปมอง
เช่น
สูบบุหรี่
โดยเป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปยืนสูบบุหรี่
ครับ ก็คือว่าเพื่อนเราโดยส่วนมากจะเป็นไปทางนั้นเราเลือกทางนั้นด้วยเราเป็นคนเลือกที่จะเดินทางนั้นด้วยเพราะว่าเรามองว่าเฮ้ยอันนี้มันเท่อันนี้มันดีกูขออยู่กลุ่มนี้ดีกว่าแล้วก็มีนะเพื่อนที่เรียนตอนแรกเราก็เรียนดีแหละแล้วเรามาเลือกที่จะคบในกลุ่มนี้ไง
พ่อแม่สังเกตเห็นไหม
ยังครับตอนชั้นประถมนี่ยังเลยก็คือว่าตอนนั้นก็คือแค่แอบสูบบุหรี่พอจะกลับบ้านเราก็เลิกเราไม่ถึงขนาดว่าติดแต่ตอนนั้นเราสูบบุหรี่ในโรงเรียนเราเท่เราบอกว่าโดดวิชานี้แม่งไปดูดในห้องน้ำเท่มีบุหรี่ดูดเท่
นั่นคือประถมเหรอ
นั่นคือประถม
ป.6 ดูบุหรี่จากบุหรี่ขยับมาเป็นอะไรคะ
ดมกาว คือเพื่อนเราอัปเดตยังไงอ่ะเราก็ต้องอัปเดตด้วย
เอาเวลาไหนไปดม
ก็เวลาที่โดดเรียนเนี่ยตอนหลังก็เริ่มมีโดดเรียน
ผลการเรียนเป็นไงคะ
ตอนป.6 เนี่ยผลการเรียนผมยังดีอยู่เกรด4ทุกตัวตกมาคือก็อาจจะเป็น3
จากขยับไหม
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยพี่เราอ่ะเป็นคนที่ไม่รู้อะไรนะมันเป็นความคิดที่แบบว่าเฮ้ยถ้ากูเห็นไอ้นี่เล่นเนี่ยเราไม่เคยเล่นแต่ถ้ากูไม่เล่นเนี่ยมันเหมือนตกเทรนเดี๋ยวแม่งจะมองไม่มีอะไรมองไม่เฟี้ยวอ่ะจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องก็เฮ้ยแม่งดูดเนื้อเอาดิเอาดิเราก็ลองก็ดูดกัญชาแล้วก็พัฒนามาเรื่อยคราวนี้ก็เริ่มมียาบ้าเข้ามา ก็ลองอีกก็คือมัธยมเนี่ยเริ่มรู้จักทุกอย่างแล้วก็เริ่มดูดเริ่มเสพจากเสพก็ตังค์ไม่พอเริ่มมีความคิดที่เปลี่ยนจากเฮ้ยทำไงดีก็มารักกันที่จะขายยาทีนี้พอผมไปอยู่ในกลุ่มผมเป็นคนเลือกเองแหละคือมันมีหลายกลุ่มที่เราจะเลือกที่จะไปอยู่ได้แต่เราไปเลือกที่อยู่ในกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่มันเป็นทางที่ผิดเราก็เลยไปรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในซอยเราก็ไปเอ่ยปากขอเอง
เข้าเรือนจำครั้งแรกตอนนั้นอายุเท่าไหร่
เรือนจำผมอายุประมาณ19
แล้วตอนที่เข้าไปอ่ะเจออะไรบ้าง
เข้าไปครั้งแรกเรามีประสบการณ์จากสถานพินิจแล้วในการที่เราไปอยู่มาก็บ้านเมตตากรุณาเบกขามุทิตาเราอยู่กันแล้วเราครบแล้วเราไปครบแล้ว4บ้านแล้วตอนนั้นน่ะเรื่องราวเกี่ยวกับคุกเกี่ยวอะไรเราก็เริ่มศึกษาแล้วในการที่แบบว่าเราเลือกเดินทางนี้แล้วแล้วก็แถวบ้านเราก็มันมีผู้ใหญ่กว่าเด็กโตกว่าที่ไปติดคุกมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้นะเข้าไปมึงต้องวางตัวดีๆมึงอย่าไม่นี่นะโดนตูดนะดูหน้ามึงหล่อๆอย่างนี้มึงโดนแน่มึงเป็นน้องเขาอะไรเงี้ยก็คือว่าคุกแม่งน่ากลัวนะเว้ยแม่งกระทืบมันจริงมึงอย่าเข้าไปนะเว้ยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเข้าไปมึงก็ต้องวางตัวดีๆก็จำมา
ไปครบ ฟังที่เรื่องราวเล่ามาหมดไม่มีอะไรดีเลยนะมันน่ากลัวมากอะ
ไม่ใช่ครับมันน่ากลัวมาก
ตื่นเต้นใจเราเต้นไหมตอนที่เราเดินเข้าไป
ตื่นเต้นคุกใหญ่เนี่ยผมบอกว่าตื่นเต้นมาก
ไปถึงที่นอนเป็นยังไงเขาเรียกว่าอะไรห้องขังเหรอ
ครับห้องขังโอ้โหตอนผมเข้าไปเนี่ยเกือบ80เลยนะ 70 กว่าเกือบ 80 ห้องน้ำห้องเดียวฮะเป็นบล็อกรวมอยู่แล้วห้องนอนจ้ะเป็นบล็อกรวมอยู่แล้วบล็อกเดียวบล็อกเล็กๆครับผมแล้วพี่นึกสภาพออกว่าประมาณเนี่ยก็คือประมาณห้องที่เราอยู่นี่พี่
ห้องน้ำกี่ห้อง 80 คนกับห้องน้ำห้องเดียว แปลว่านอนไหลเบียดไหลเหรอ
ยิ่งกว่าไหลเป็นไหลมันเป็นสลับฟันปลา69พี่นึกออกไหม69พี่นึกภาพว่าเหมือนกุ้งที่มันสลับกันอะถ้าลุกไปที่พี่ก็หาย
ลุกไปเข้าห้องน้ำคือที่หายแล้วเพราะมันก็จะมีคนมา
ถูกต้อง ถูกต้องมัน
คุณทำไงอ่ะเคยปวดท้องกลางดึกไหม
ก็นั่งจ้องเอาว่าจะมีที่ว่างตรงไหนแค่นั้นเองก็นั่งอยู่ตรงบล็อกอะบล็อกนี่คือห้องน้ำข้างหลังห้องก็นั่งไปเลยนั่งบางทีก็นั่งหลับนั่งอะไรไปเลยรอมันไปลงไม่ได้แล้วไปปลุกเขาก็ไม่ได้
ทุกพื้นที่มันแน่นไปด้วยคน
ใช่คือคุณเดินไปเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่านิ้วโป้งคุณลงได้อะแค่รูที่เห็นอะรูทางเดินอะนอกนั้นเป็นขาคนหัวคนอะไรอย่างนี้ครับ
ในการเดินไปเข้าห้องน้ำ
ใช่ก็คือว่าไม่เดินเต็มเท้าไม่ได้
ย้อนกลับไปชีวิตโค้กสูญเสียอะไรบ้าง
หนึ่งแน่ๆเลยนะเวลาสองก็คือคนที่เรารักแต่คนที่เรารักการที่ผมผ่านการที่ไปถ่ายคนอื่นมาเนี่ยผมถือว่าผมน้อยผมเสียคนที่เรารักนั่นก็คือแฟนอันนั้นก็ไม่อะไรผมโชคดีผมสูญเสียแค่โอกาสและเวลาที่เรามามองว่าในเพื่อนในรุ่นที่เราเรียนด้วยกันอ่ะเขาไปในการความเป็นเจ้าของบริษัทอาจจะเป็นผู้บริหารทำงานราชการแต่เราก็ยังเดินอยู่เตะฝุ่นอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไม่ได้เข้าไปอยู่ในคุกเราก็น่าจะทำได้เหมือนเขาแหละเพราะเราก็มั่นใจในตัวเราเหมือนกัน
อยากบอกอะไรกับเด็กที่บางคนยังรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเท่
ผมจะบอกเสมอนะในการที่ดูช่องผมในการที่พวกเพื่อนๆผมมานั่งเล่าหรือว่าเราเนี่ยมานั่งพูดผมต้องการว่าให้ดูเนี่ยเพื่อเป็นอุทาหรณ์ในการที่เรื่องราวที่เล่ามาเนี่ยมันโหดร้ายมันน่ากลัวมันมีนะในการที่ถ้าคุณทำผิดโดนจับเข้าไปเนี่ยคุณจะเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณอาจจะไม่รอดมานั่งแบบนี้แล้วก็สิ่งที่มันดีๆมันก็ต้องมีแหละสิ่งที่มันดีๆในความที่ความรักเพื่อนในความที่เราจริงใจมันมีหลายๆอย่างที่คนในคุกอะมาสอนคนข้างนอกอะเยอะนะนั่นก็คือเก็บไว้เป็นวิทยาทานผมก็จะย้ำเสมอและจะมีข้อคิดคนเราดูหนังอย่าดูแค่รู้ว่าเรื่องอะไรแล้วก็มาดูท่อนมันๆท่อนกลางหรือบอกว่าดูหนังเรื่องนึงต้องดูให้จบคนนึง story เขามีสมมติ4 EP คุณก็ดูให้ครบ4 EP คุณอย่าดู EP 1 EP 2แล้วคุณสรุปว่าคนนี้แม่งเหี้ยไม่ใช่
มันมีไม่กี่คนหรอกที่ใช้ชีวิตขนาดนั้นแล้วออกมาแล้วรอดวันนี้คงได้โอกาสนั้นแล้วจะดีจะชั่วอยู่ที่เส้นทางที่เราเลือก
เป็นยังไงบ้างครับจากคลิปที่ดูไปนะครับ เราจะเห็นได้ว่าสภาพแวดล้อมมีผลต่อตัวเรามากนะครับ แล้วก็เพื่อนที่เราคบนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวเราด้วยนะครับ และช่วงสุดท้ายนะครับ ขอให้ทุกคนมีสติกับการใช้ชีวิตครับ ขอบคุณครับ